จะใส่ไม่สบายตัวนี้นะ
ไม่สบายหรือเปล่า
นี่อะไรไม่ค่อยสบายมันแน่นอนเพราะว่าไม่ค่อยมีแรงลุกเลยเมื่อกี้ลุกแล้วไม่มีแรงลุกเลย นี่ก็นี่ครับพวกเขาก็กินดีดูกินดูดี มีแห้งอยู่ไอ้ตัวนี้ก็อ้วนอยู่ แต่อันนี้มันก็อายุมากด้วยเลยเนาะตั้งแต่กี่ปีแล้วเกือบ20 ปีกว่าปีแล้วมั้งเนี่ย
ก็
เด็ก
เท่ากับไอ้แขก
โอ้ยถ้าไป
ว่าไอ้แขก
ถ้ารุ่นเดียวกันกับไอ้เคก็30 ปีแล้วมันนะ ถือว่าเป็นทวดแล้วเนี่ย
แก่แล้ว
ดูครับลุกไม่ไหวเลยต้องเอาหญ้า กินถึงที่เลยครับ เอ๋ก็สบายด้วยดังเก่งอีกเนาะ
เอาไปให้มันกินอีก
เนี่ยเดี๋ยวคอยให้เขากินฟางก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยเขามีแรงคงจะลุกขึ้นนะครับ
เผื่อมันจะมีแรง
เดี๋ยวก็ตอนนี้ก็กำลังโทรหาหมอให้ฉีดยาบำรุงอยู่นะครับ
ฉีดยา
ครับ อันนี้ก็เป็นลูกเป็นหลานเขานะครับ อันนี้ก็เมื่อก่อนเป็นจ่าฝูงตอนนี้ก็แก่มากเลยก็ เริ่มถอยแล้วนะครับ นี่ ไอ้ตัวนี้ก็จะขายอยู่แต่ว่ายังขายตอนช่วงเกี่ยวข้าวอีกทำนาปีนี้นะครับ นี่ครับฮันเล่ ฟูลโรสนะครับ นี่ ยิงกามจริงเลย อายุก็ประมาณ20 กว่าปีหรือมั้ง20-30 ปีแล้วเนี่ย ก็ถือว่าแก่พอสมควรแล้วแหละ นะครับก็ผอมจน นะครับก็ แก่ด้วย ก็ดูในคอกนานหลายเดือนด้วยแล้วก็ หนังว่าเลยครับก็อายุมากแล้วนะครับ นอนกินเลยครับถ้าเป็นคนก็ <laughs> ถ้าเป็นคนก็เหมือนกับคนติดเตียงเนาะ
อืม
นี่นะครับ
เดี๋ยวเราก็เตรียม
นี่นะครับก็ ตั้งแต่ผมกลับมาจากกรุงเทพก็เห็นแล้วนะครับเมื่อประมาณ15 ปีที่แล้วนะครับ ก็ยังเห็นอยู่นะครับแสดงว่าก่อนหน้านั้นอีกก็หลายหลายปีนะครับก็ตีไป
เอ๊ะเมื่อเช้าเห็นมันกิน
ประมาณ20 กว่าปีนะครับเพราะพี่สาวผมก็เลี้ยงมาเกือบ20 กว่าปีแล้วก็เห็นอยู่เนาะ
ก่อนนั้นอีก
ก่อนหน้าอีกนะครับ30 20-30 ปีแล้วแหละ ก็มันก็ถึงเวลา
แก่พ่อ
อายุไขมันนั่นแหละนะครับถ้าเป็นคนก็ คนแก่นะครับถ้าเป็นคนนะครับ นะครับก็สู้ๆเดี๋ยวต้อง ช่วยๆเขานะครับว่าต้องฉีดยา บำรุงนะครับจนกว่าเขาจะ
บำรุงก็อาจจะมีแรงก็ได้
อาจจะช่วยเหลือเขาจนกว่าสุดความสามารถนะครับ นี่ก็ ทั้งหมดนี้ก็เป็นลูกเป็นหลานของ ตัวนี้แหละครับทั้งหมดนะครับ นี่ก็เป็นลูกเป็นหลานตัวนี้แหละครับ
ให้มันกินอีก
นะครับ ตอนแรกก็มีอยู่2ตัวนะครับอีกตัวหนึ่งก็เสียไปแล้วครับเมื่อ2ปีที่แล้วนะครับก็ปีนี้ก็ ตัวนี้ก็อาจจะไม่สบายอีกตัวหนึ่งนะครับ เมื่อก่อนแค่2ตัว แล้วก็อยู่กับมันเรื่อยๆนะครับก็ขายออกทุกๆปีนะครับ ปีนี้ก็คงจะขายออก2ตัวนะครับตัวผู้2ตัว นะครับ แต่อาจจะเป็นช่วงเกี่ยวข้าวนะครับอีกช่วง ทำนานะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะเอาฟางให้เขากินนะครับกับ น้ำนะครับพอจะให้มีแรงลุกนะครับ